สวัสดีครับ วันนี้เรามา present Heartbeat Fall in Love กันนะครับ ที่จอดรถจอดได้ในบ้านนะครับ สองถึงสาม คันนะครับ หน้าบ้านได้อีก หนึ่งถึงสอง คันนะครับ มาดูกันครับ ครับ Heartbeat Fall in Love สไตล์มินิมอลรีสอร์ทนะครับ นี่ครับ กว้างๆเลยครับ ลานนั่งเล่นนะครับ ระเบียงนั่งเล่น เรามาดูห้องนอนห้องแรกกันครับ นี่ครับ ห้องน้ำในตัวทุกห้องนะครับ บ้านหลังนี้ นี่ครับ ห้องแรกครับ เซตเป็นแบบเตียงหกฟุตหนึ่งที่นะครับ มีทีวีให้ด้วยนะครับ สามารถนอนเสริมได้นะครับ ห้องนี้ นี่ครับ มีโต๊ะม้าหินเยอะเลยครับ ให้นั่งเล่นสบายๆครับ ปาร์ตี้กันได้ครับ ห้องนอนที่สองนะครับ นี่ครับ ทีวีในตัว ห้องน้ำในตัวครับ สะดวกสบายครับ นอนได้นะครับ สี่ครับ นอนเตียงสี่ท่าน จะเสริมก็ได้อีกนะครับ หนึ่งท่านนะครับ ครับ มานั่งยาวเลยครับ ชิลๆปาร์ตี้กันได้บรรยากาศธรรมชาติครับ มีกระติกน้ำแข็งให้นะครับ ห้องนอนที่สามครับ ทีวีครับ ห้องน้ำในตัวเช่นกันนะครับ สะดวกสบายครับ ครบครบ แอร์เย็นฉ่ำทุกห้องครับ นี่ครับ นี่ครับ สไลเดอร์สีชมพูยาวๆเลยครับ Heartbeat Fall in Love นะครับ ดูกันครับ นี่ พุ่งไปชิวๆครับ บรรยากาศธรรมชาติ ไฟพร้อมครับ มีจุดให้ถ่ายรูปนะครับ ตกหลุมรักรอบที่ร้านกันที่นี่ครับ นี่ครับสระครับ สระส่วนตัวนะครับ มีสระเด็กให้นะครับ แอดมินอ๋อมครับ รอบริการทุกท่านอยู่นะครับ Heartbeat Fall in Love ครับบรรยากาศชิลๆครับ ห้องครัวครับ เตาปิ้งย่าง เครื่องครัวอุปกรณ์ครบนะครับบรรดาแม่ครัวพ่อครัวโชว์ฝีมือกันได้เต็มที่ครับ อุปกรณ์ครบครับ มีเครื่องซักผ้าให้ด้วยครับ ลานซักล้างนะครับสวยๆครับบรรยากาศธรรมชาติสไตล์มินิรีสอร์ทนะครับ มาดูห้องคาราโอเกะกันครับ ไฮไลท์เลยครับ นี่ โต๊ะพูลครับเจ็ดฟุตเล่นกันสนุกสนานได้ทั้งคืนครับ นี่ห้องแอร์ครับ คาราโอเกะครับ YouTube ไฟเทคพร้อมนะครับ บรรยากาศดีครับ ร้องสนุกสนานกันได้ทั้งคืนที่สำคัญครับ ห้องนี้ยังนอนได้นะครับ เป็นโซฟาเบดนะครับ ขยายออกมานอนได้อีกสองท่านนะครับ มีห้องน้ำในตัวครับหลังนี้สนิทสนิทกันกันเองกันเองอาจได้ครับสิบห้าท่านถ้าหลวมๆสบายๆก็ หกถึงแปด ท่านได้ครับ ชิวๆครับ โอเคครับ Heartbeat Fall in Love.